สวัสดีครับเช้านี้มีเมนูราดข้าวมาฝากอีกแล้วครับ ไปเฮ็ดกันเลยครับ ตำพริกกระเทียมครับ ผัดใส่น้ำมันพืชหอมๆครับ จากนั้นก็ใส่วัตถุดิบเราลงไปเลยครับผมนี่ หมูสับครับผม ผัดให้เข้ากันครับ ผัดกุเล็กกุเล็กกุเล็กให้เข้ากันเลยครับผม แบบนี้เลยนะครับ เด้อผัดให้เข้ากันครับ จากนั้นเราก็เติมน้ำล้างครกเขาแล้วครับ อันนี้น้ำล้างครกเขาลงไปเลยครับผมนี่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้แหละครับบ่มันแซ่บครับปรุงรสด้วยผงปรุงรสครับ น้ำตาลครับผงชูจังหน่อย ซอสฝาเขียวครับ ใส่ลงไปครับจะใส่หลายได้ครับ นี่น้ำมันหอยครับ เพิ่มความนัวครับผมนี่ซีอิ๊วดำ เพิ่มสีสันครับน้ำปลาจังน้อยครับ จะใส่หลายมันจะเค็มครับแก้บ่ได้ เอ่อคลุกเข้าให้เข้ากันเด็ดตามด้วยถั่วฝักยาวที่เราหั่นไว้นี่นะครับ คลุกเข้าให้เข้ากันเลยครับผม ถั่วฝักยาวสุกจังน้อยครับ นี่ตัวสุดท้ายของเขาครับนี่ ผักกะเพราครับหอมๆเลยครับ ผัดให้เข้ากันครับ มักหอมหลายก็ใส่หลายบ่มักหลายก็ใส่หน่อยๆเด้อครับ เด้อนี่ได้แบบนี้แล้วก็ข้าวสวยร้อนๆมาเลยครับบานนี้แซ่บครับผม